สวัสดีครับผมน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ แปลงนี้เป็นงานขุดซอยร่องสวนนะครับ ก็ย้ายรถมาจากอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มาต่อกันที่จังหวัดนี้นะครับ ระยะทางห่างกันประมาณ 160 กิโลนะครับ น่าจะเป็นแปลงที่ไกลที่สุดสำหรับภาคอีสานนะครับสำหรับที่เราเคยรับงานมา ก็ มาถึงก็เจอน้ำขังแปลงนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็น ดินทรายนะครับ แล้วก็มีบางช่วงเป็นหลุมกะทินะครับ ที่แบบรถติดติดกันนะครับ พอดี แปลงมันยังไม่แห้งนะครับ เราจะซอยร่องสวนนะครับ พื้นที่3 ไร่ ร่องน้ำความกว้าง2 เมตรนะครับ ลึก 1.5 นะครับ ตามสไตล์ของเรา แต่ตอนนี้กำลัง มีปัญหาเรื่องน้ำขังในแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลองเอารถลงไปดูก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะทำได้ไหมนะครับ เพิ่งมาถึงด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ดินมันเป็นดินทรายนะ มันลงลึกมากไม่ได้นะครับ ข้างล่างมันจะสไลด์ตัว ตรงจุดนู้นนะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันรอยมันไหลลงมานะครับ ทีนี้แผนปรับใหม่นะครับ เราจะใช้เป็นบุ้งกี่กว้างนะครับ ความกว้างร่องน้ำจะกว้างเป็น3 เมตรนะครับ ที่ความลึกประมาณ1 เมตรถึง1 เมตร 10 เซน ตอนนี้ร่องมันกว้าง อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าๆความลึกก็ประมาณ1.70 เมตร นะครับ ก็คือมันจะมีชั้นที่เป็นชั้นดินเหนียวแค่ประมาณเมตรเดียวเอง พอหลุดจากชั้นที่เป็นดินเหนียวปนทรายปุ๊บข้างล่างมันเป็นเหมือนทรายล้วนเลย ตอนนี้เราจะขุดไม่ให้ลึกเกินนะครับ แต่จะชดเชยความลึก ก็คือเพิ่มความกว้างขึ้นนะครับ มันจะหักล้างกันพอดี ก็เปลี่ยนแผนนะครับ เอาให้มันเหมาะกับหน้างาน แต่จำนวนแปลงปลูกกับร่องน้ำนะครับ อันนี้คาดว่าน่าจะลดลง เพราะว่า มันจะต้องเอามาหักกับร่องน้ำนะครับ ทีแรกผมคาดการไว้7แปลงปลูก8ร่องน้ำนะ ร่องน้ำกว้าง2เมตร อันนี้น่าจะได้ไม่ถึงนะครับ เมื่อคืนนี้ที่กาฬสินธุ์ก็ฝนแซะทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเอารถขึ้นมาเปลี่ยนบุ้งกี่ใหม่ นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ครับผมก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องมือตักนะครับเป็น ปากตักแบบความกว้าง3เมตรนะครับที่ความลึก1เมตรนะครับ ก็ร่องน้ำจะความลึกจะตื้นขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะได้ความกว้างขึ้นมานะครับ และได้ค่าความลาดเอียงที่เยอะกว่านะครับ ก็เหมาะสำหรับเป็น พื้นที่ดินทรายนะครับดินสไลด์นะครับ เพราะว่าแนวตักปากร่องน้ำกว้าง2เมตรลึก1.50 เมตรองศาความลาดเอียงอ่ะมันจะตั้งกว่าก็คือชันกว่านั่นเองนะครับ แบบนี้ก็คือจบงานกันได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับว่า จะได้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ สวัสดีครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ แปลงพื้นที่3ไร่นะ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นแปลงที่โซนอีสานไกลที่สุดนะที่เราเคยรับงาน ก็ รีวิวที่จริงใจนะครับ จบไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นดินทราย ขุดมาก็น้ำมันก็ดันออกมาจากพื้นนะครับเพราะว่า ตอนที่เราขุดไปมันจะเรียบสวยเป็นเหมือนปกติที่เราขุดดินเหนียวดินอะไรเลยแต่พอนั้นปุ๊บชั้นน้ำครับมันซึมอยู่ใน ดินเนาะมันก็ค่อยๆซึมออกมาหาที่ต่ำตรงที่เราขุดเหมือง น้ำซึมไม่เท่าไหร่มันก็พาตัวทรายออกมาด้วยนะครับก็จะเป็นตามรูปเลย จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่เจ้าของที่เห็นก็ รับได้นะเพราะมันสุดวิสัยจริงๆเป็นที่พื้นที่ดินนะครับ ที่แรกผมจะใช้เครื่องมือขุดปากกว้าง2เมตรลึก 1.5 เมตรก้นร่อง50เซนเนาะ แต่องศา slope อะความลาดเอียงอะแบบนั้นอะมันจะชันกว่า ตัวนั้นยิ่งทำให้พังง่ายนะครับเพราะว่าน้ำหนักดินที่เรา turn ขึ้นไปข้างบนอะค่อนข้างหนานะครับอยู่ประมาณ60เซนได้เลย น้ำหนักมันจะเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะสไลด์ยิ่งกว่านี้นะครับแล้วก็เลยเปลี่ยนเครื่องมือมาใช้ตัวปากกว้าง3เมตรนะครับ กว้าง3เมตรลึกเมตร10เซนนะครับ ค่าความลาดเอียงจะเยอะกว่านะครับ แต่ตอนกำลังขุดนะครับ จะสวยเรียบเหมือนเราขุดดินเหนียวโซนภาคกลางเลยนะครับ แต่ก็ยังดีกว่า ใช้บุ้งกี่ทั่วไปขุดนะครับ ถ้าบุ้งกี่ทั่วไปขุดผมว่าถล่มเยอะกว่านี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6แปลงนะครับ 6แปลงปลูก ระยะฐานนะครับ ระยะฐานแปลงกว้าง 5.5 เมตรนะครับ แล้วก็ ยอดบนหลังแปลงจะเหลืออยู่ประมาณสัก2เมตรที่20นะครับ2เมตร20แต่ยกได้สูงมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเพี้ยนไปจากแบบที่ผม วัดมานะครับ ก็เลยถามเจ้าของที่ว่า เอาไงดี ก็ให้เลือกระหว่าง ความกว้าง รู้สึกจะ7เมตรนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ก็ลดลงมาเจ้าของที่ก็เอา5.5 เมตรนะครับ ผมก็วัด แบ่งร่องงานขุดตามสไตล์ร่องสวนของผม แล้วก็เรื่องของเรื่องแปลงมันติดนี่เลยครับ ลำเหมืองสาธารณะนะเป็นเหมืองส่งน้ำครับ มันก็เลยทำให้มีความชื้นเข้ามาในแปลงนะครับ มีน้ำซึมเข้ามาในแปลงก็คือแปลงนี้มันแช่น้ำอยู่ตลอดเนาะ แต่ก็ดีนะครับมีน้ำอยู่ใกล้ๆ เป็นดินทรายนะครับ ก็คือ <laughs> ยังไงผมก็จะถ่ายลงนะเพราะว่า ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังขุดได้ดูนะ เวลาจับดินขึ้นไปนะครับโอ้เซ็ตยากมากเลยเพราะว่ามันเหลวนะครับเพราะว่าตอนตักร่องไปอ่ะมันตักคลุกน้ำไปด้วยนะครับมันมีน้ำติดไปด้วยเวลาเราวางปุ๊บเหมือนเรา เล่นก่อปราสาททรายครับมันจะไหลโกกลงมาโกกลงมา ต้อง ค่อยๆไล่ไปนะครับต้องค่อยๆทำไป ใช้เวลา พอสมควรเลยนะครับ อันที่จริงน่าจะเสร็จไวกว่านี้นะถ้าเป็นดินทั่วไปนี่ โอ้จบงานไวมาก ก็ฝั่งนู้นจะเป็น ไม่มีร่องตัดนะครับจะไปสุดแค่ด้านท้ายเลย อันนี้นี่น้ำไม่ทันได้เปิดเข้านะครับนี่มันขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลย ยังไม่ได้เปิดเข้าเลยนะครับเป็นน้ำที่ซึมออกมาจากชั้นทรายนะครับ แล้วก็พวกดินที่เราตักขึ้นไปทำหลังร่องเนี่ยมันก็ค่อยๆคายน้ำลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่เจ้าของที่เขาก็แซวบอกว่าจะถ่ายลงหรือเปล่ามันไม่ค่อยสวยผมถ่ายเหมือนเดิมนะครับไม่ว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดู ลักษณะดินทรายนะมันแทบจะ ไม่มีดินเหนียวนะครับถ้าจะเป็นดินทรายล้วนเลยนะครับ ดูจากชั้นทรายได้เลย ดินทรายล้วนนะครับก็เดี๋ยวจะลงเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะเป็น ภาคอีสานจังหวัดสุดท้ายนะครับที่ผมขุดอยู่ ตอนนี้วันนี้เราจะกลับกันไปตั้งหลักที่นครสวรรค์นะครับ ไปรับรถขุดอีกคันหนึ่ง แล้วเราก็จะขึ้นไปที่ พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก บางกระทุ่มนะครับ พิษณุโลก แล้วก็ไปต่อที่คีรีมาศสุโขทัย2แปลง นะครับ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อยู่แถวโซนพิษณุโลกสุโขทัยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ก็แต่พอเข้าเดือนเมษายนนะครับ รถจะอยู่แถวๆจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ขุดแบบนี้ แล้วก็รูปแบบนี้จบไม่เหมือนแบบที่ผมตีราคาก็คือว่าแปลงปลูกมันได้ไม่เหมือนในแบบเนาะ แปลงปลูกในแบบมันได้อยู่ประมาณ7แปลง ร่องน้ำต้องได้เพิ่มมาอีก1ร่อง แบบเนี้ย ผมก็จะถามว่าเจ้าของที่จะ เอาแบบไหนก็คือว่า ไปขุดอย่างอื่นหางานให้ผมทำเพื่อชดเชยกับ ปริมาตรงานที่มันได้ไม่เหมือนกับที่ราคาเหมา หรือก็จะให้ตีรถ หักเงินกันไป นะครับ ก็แล้วแต่ เพราะว่ามันจะได้วินวินทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่เอาเปรียบกัน เนื่องด้วยร่องน้ำที่มันกว้างขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เพี้ยนหลุดไปจากแบบเดิมนะ แต่ว่าเจ้าของที่ก็เลือกให้ไปขุดเคลียร์ป่าเพิ่ม แล้วก็ไป ขุดร่องน้ำนะครับ ก็ ชดเชยกัน ก็จบกันแฮปปี้ดีนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เจ้าของแปลงด้วยนะครับ ที่ติดตามมาจากใน YouTube เนาะ เราอยู่ชัยภูมิเจ้าของที่ก็ แบบถามว่ารับงานไหม เราก็ อยากลอง <laughs> อยากลองแปลงอีสานที่ไกลดูสักครั้งนะครับ แปลงแรกก็เจอเลยนะครับ ทรายเป็นดินทรายเหมือนทรายกะทินะครับ ออก เละเลยนะครับ แต่จากที่ผมดูนะมันอยู่อย่างนี้มา3วันแล้วนะ มันก็ไม่ไปยังไงนะครับ ก็อยู่ทรงนี้เลย นอกจากซะว่าถ้าเราเติมน้ำเต็มแล้ว มันก็จะช่วยพยุงไปได้เยอะ แต่พอถ้าน้ำมันลดลงเยอะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะ มีบ้างอีกนิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำพี่ของที่ไปก็ปลูกพวกกระดุมทองอะไรเงี้ยช่วยให้มันยึดหน้าไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ น้ำนี่น่าจะมาจาก เขื่อนอะไรสักอย่างของกาฬสินธุ์นะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ พี่ๆท่านใดสนใจงานขุดนะครับติดต่อ 0649524155 นะครับผม โซนพิษณุโลกและสุโขทัยเจอกันเร็วๆนี้ครับ ท่านใดอยู่ใกล้อยากให้เข้าไปประเมินราคา วาดแบบออกแบบติดต่อมาได้เลยนะพี่ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ